อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับต้นเหมือนเดิมนะวันนี้ เอ่อเรามาลงม็อกกันนะฮะลงลงกับกิวครับผมมีมีคนนอกกิวมาสามคนรู้สึกเพื่อนแต่ว่าก็อยู่ในหมู่เพื่อนกันนี่แหละ ไม่คิดว่ามาโว้ว advance อีกแล้ว แล้วผมเมื่อกี้ลงไปตาหนึ่งได้ซีแซดมาก้อนหนึ่งนะ ลืมลืมอัดเนี่ยตามเมื่อกี้ลืมอัดก็เลยไอ้นั่นไปหน่อย นะนี่คือคุณจอมพล เป็นรองกิลที่เกย์ที่สุดในประวัติศาสตร์เฮ้ยไม่ใช่แล้ว อ่านะก็ลงลงกับกิลนะอ่ะ เต็มนะ รู้สึกรู้สึกจะมีแกะคนเดียว งอแงคุณงอแงรู้สึกจะเป็นแกะคนเดียวรู้สึก ก็วิ่งไปฮะซึ่งผมเป็นพาลายอันนี้ผมเป็นตัวแทงเนี่ย อ่า เลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขอเปิด กอทองก่อนแป๊บหนึ่ง เออ อ่ะ เนี่ยหน้าที่ของตัวแทงก็คือการยืนให้มันตบ เนี่ย เนี่ยแค่นี้แหละก็ยืนให้มันตบไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันอยู่อันหนึ่ง นะครับก็ หลังจากคลิปเมื่อวานที่ลงสิบสองเอ้ยไม่ใช่สิบสองสิสิบ สิบทับหนึ่งไปก็ได้รับความ เอ่อการตอบรับมาอย่างดีนะ ก็ถือเป็นคลิปหนึ่งที่ใช้ได้พอสมควร แต่ว่าก็ยังไม่พอก็จะทำต่ออีกเรื่อยๆ เฮ้อ ฮะ ซึ่งมาถึงพวกเพื่อนๆเขาจะเอาตัวกลางก่อนนะเราเราก็ยืนแทงไปนะตัวแทงมีสามคนนะแล้วก็ มีผมแล้วก็มีนู่นนู่นนะหมาอีกตัวหนึ่งหมาทองตัวหนึ่งก็คือคุณ เกตไซย้วยเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีลองกิวลองกิวเหมือนกันนะแล้วก็ลองกิวคนหนึ่งวานเมื่อกี้อ่ะที่ผมบอกว่าเขาเป็นเกย์เออนั่นแหละจริงๆเขาไม่ใช่เกย์นะแต่ว่า เราก็เล่นเฉยๆคิดมากเนี่ย <laughs> นั่นก็ตัวแทงเนี่ย จริงๆถามว่าด่านนี้แกะแทงได้ไหมก็แทงได้นะครับ จริงๆถ้าถ้าใครจะเล่นด่านนี้แล้วเป็นตัวแทงนะผมแนะนำว่าอย่าให้แกะใส่ปีกนะเพราะว่าปีกเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักเราลดลงจริงไหมฮะแล้วเวลาเราโดนตบอย่างเงี้ย ตัวมันก็จะปลิวปลิวออกไปไกลแล้วถ้าจังหวะเราล้มพอดีอย่างเงี้ย แล้วม็อกมันตบอย่างเงี้ยพอเราปลิวออกไปไกลปุ๊บการแทงก็จะหลุดทันที แต่ถ้าไม่ล้มก็แล้วไปแต่ถ้าจะให้ดีก็คืออย่าใส่ปีกเลยดีกว่า นั่นล้มล้มนะเดี๋ยวเราคอยดูนะเนี่ยว่ามันก็จะปัดออกเนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมปัดทีนึงนี่ออกเลย มาแล้วมามาตัวนี้ละมาตัวนี้ละ อ่า ตัวอะไรอะ เปลี่ยนการแทงนะแล้วก็จะมาตัวนี้เนี่ยคุณสายย้อยสวัสดีครับเรามาช่วยเขาแทงเนี่ยสบายดีไหมครับ <laughs> สบายดีหรือเปล่า <laughs> แกล้งเขาเล่นนะ <laughs> โอ้ยโดนโดนโดนตบ <laughs> โดนตบ <laughs> โอ้ เออเออเออ แล้วก็ลงมาดีกว่า ตัวนู้นจะเสร็จยังอ่ะตัวนู้นปล่อยแทงแตกอ่ะ แทงแตกไม่ใช่ถังแตกกัน โอ้เหลืออีกสี่ร้อยเองนี่ เอออะไรวะลูกไฟอ๋อลิง เราก็จะมาลูกมันปล่อยลูกไฟถี่จุงเบย แกนคอร์สเนี่ยแกนเอ้าเฮ้ยทำไมมันแกนเบาจังอ๋อใส่เซ็ตเลือดอยู่นี่ว่ะ ตัวนี้หาง หางเบจเจาะหางก่อนนะ เนี่ยคุณซายย้อยเปิดร่างทองนะมามาเดี๋ยวเราจะช่วยตีนะ โอ้ย damage แค่นี้ตีไปก็เหนื่อยเปล่าเนี่ยเรา <laughs> อย่างน้อยก็ช่วยเขาก็ยังดีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 อ๋ออ๋อวานแทงเอาแทงเอาฮะโหดเลยทีเดียว โหดเลยทีเดียวเอาล้มล้มตายยังวะ ยังยังไม่ตาย แกนคอเลยกันอ่าห้าร้อย เฮ้ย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 ใครใครมาวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไอไอสองก้อนที่อยู่ข้างหน้านั่นคืออะไรอะ <laughs> เอ้ยเอ้ยใครมาวางนี่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แหมวางไว้บอกกล่าวเลย สิบวิอะ สิบวิเก้า บอสจะตายก่อนหรือเปล่า แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง เออเกิดเป็นโกกัน กูไม่ตายอ่ะ <laughs> กูไม่ตายอ่ะ <laughs> โอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนี่ย เดี๋ยวก็ จะตาหน้าจัดใหม่อีก part หนึ่งแล้วกันเนี่ย ก็ ลงกันเล่นๆนะ สนุกสนุกอีกคิดเรื่องมากเนี่ย ก็ จบ part นี้ไว้แค่เท่านี้แล้วกันนะลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ